จะถ่ายยัง
ว้าววันนี้ครับท่านผู้ชม ถ่ายแล้วถ่ายอยู่
สวัสดีก่อนอย่างนี้
อ้าววันนี้
หันหันหน้ากล้องมาตัวเองเลย
เดี๋ยว เนี่ยวันนี้ครับท่านผู้ชม ร้อนจะเป็น
ชื่ออะไรอะหมาชื่ออะไรครับบอกงี้ ชื่ออะไร ไซมอนบอกงี้
ใส่มัน ใส่มัน
ผมชื่อไซมอน โอลี่อยู่นอนอยู่ใต้ถุนนู้น
โฮลี่นอนอยู่นี่อยู่เลย
ถือถือดีๆถือถือนิ่งๆเลยลูกเออ
โอลี่ เต้นเต้น
แล้วจะถ่ายแต่รูปดีแน่ ตัวก็ถือนิ่งๆเลยถือนิ่งๆเออ
ถ่ายรูปเลย แต่บ้านทำไม
ถ่ายวิดีโออยู่
เดี๋ยวเราจะพาไปดูในบ้าน แป๊บนึง
ถ่ายวิดีโอ
เอาใส่วิดีโอ ถ่ายวิดีโอ
ไปถ่ายเลยถ่ายเร็วไม่ต้องกลัวเลยถ่ายไปเลย
โอเค
ยกยกกล้องขึ้นยกกล้องขึ้นเออ ก็พัดใส่เสื้อผ้าอยู่เหรอ
ไม่อะใส่แต่กางเกง
ใส่แพมเพิร์ส
ใช่
พัดใส่แพมเพิร์ส
ใช่ใช่
ดูสิเนอะก็พัดถูบ้านแบบนี้
เออตัวนั้นก็ลงประมาณกัน
ใช่ทำความสะอาดบ้าน
อืมมาที่นี่เลย
ช้าๆสิลูก มันก็จะเร็วเลยภาพมันก็จะเร็วอะ
ภาพมันก็จะเบลอ
เออเบลอเลย
พาไปดูข้างนอกกว่า
เดินช้าๆเดินช้าๆเออนั่นแหละ
ให้มันเชียวข้างนอกมันร้อนมาก ข้างนอกไปเห็นข้างนอก
นี่ มีคลิปนึงใช้ได้อยู่
ท่านผู้ชมมันว่ามันมืดไปเนี่ย มันมืดจริงๆ บ้านเรามีหมาสามตัว มีไซมอนมีโฮลี่ เล็กตัวหนึ่งไม่รู้ไปไหนแล้ว
ยกขึ้นสิลูกเออยกกล้องขึ้นกล้องมันอยู่กับพื้นหมดเลยอ่ะหนูต้องยกขึ้นอย่างนี้อ่ะ เนี่ยก็โดนขวดเหล้าโดนขวดน้ำเลย
โอ้ยสุดยอดไปเลยอ่ะ
ไหนดูซิ เนี่ยตากล้อง หัดถ่ายรูปหัดถ่ายวิดีโอ นะ จับนิ่งๆจับนิ่งๆเออจับนิ่งๆ ไหนดูสิ ดูก่อนว่ามันวิ่งไหมโอ้ยสามนาทีเอง วิ่งอยู่
ใช่ ถ้ามันไม่วิ่งอ่ะ
ก็คือมันหยุดไง
ก็คือมันแปลว่าจบแล้ว
หยุดไอ้นี่มันยัง ยังเดินอยู่ทำงานอยู่
โอเค รถกันต้องมาแช่หน่อยเลยเหรอ
ไหน
ผมนี่ ผมนี่เก่งๆนะ
เรียนถ่ายวิดีโอ ตอนนี้เรียนหนังสืออยู่
นอน นอนที่นี่เหรอ
เมื่อคืนไม่ได้นอนนี่กลับบ้านนอน เออ
ไม่ได้นอนเพราะว่าไม่มีเด็กใช่ไหม
ไม่ใช่
จะนอนด้วย
นอนคนเดียวเลย
ไม่
ไม่ร้องไห้นุ่นป้านุ่นไปถามป้านะป้าเราร้องไห้นุ่น <laughs> ร้องไห้ทำไมเราโตเลยวะ
ถืออันนี้ให้หน่อย
ไหน
หนูมีถือให้เห็นไอ้ขวดน้ำนี่นะ
ไม่เอา
ถือให้เห็นไอ้ขวดน้ำนี้ แล้วหนูจะวิ่งไปไกลๆวิ่งมาตัวเล็กๆก็ไปอยู่ตรง
แล้วจะวิ่งไปไหนอ่ะ <laughs>
ใกล้ๆหนู
ขยายได้ โอ้มันสะท้อนแสงอ่ะ
ก็ข้างนอกแสงก็มันเช้ามันเช้ามาก
เออ
มันเช้ามากเลย หาอะไรมาตั้งหน่อย
เราไม่ต้องตั้งถ่ายนี่เลยนะ ไปถ่ายอย่างอื่นเลย
อ้าว ป้าพัดจะทำอะไรของป้าพัดจะ
นุ่นไปถ่ายสินุ่น
คูณสิบเลยโอ้โหโอ้โหคูณสามคูณสองคูณหนึ่ง
ขยายไงขยายอย่างนี้ไง
เราจะขยาย
นุ่นไปถ่ายนู่นเดินไปถ่ายนู่น ไปไปลองถ่ายดูเลย
เฮ้ย
ไปซื้อไข่ ไปกินไข่แล้ววันนี้ไหนดูสิถ่ายถ่ายคนถ่ายก่อนแป๊บนึง
มันยังเดินอยู่ไหมอ่ะ
เดินอยู่
หนูปรับ
อุ้ยเต็มจอเลยอ่ะ
ไหนเอามาสิ
โอ้ยยิ้มก่อนสวัสดีก่อนอ่ะ สวัสดีครับสวัสดีก่อนลูก
จะไปกันไหม
สวัสดีก่อนท่านผู้ชมกันเลยสวัสดีท่านผู้ชมก่อน
เฟรมไหนน้ำเพื่อน ไหนน้ำเพื่อน
โอ้ยเดี๋ยวอ่ะสวัสดีก่อนลูกอ่ะเฟรม อ่ะโอ้ ชนแก้วแล้วเอ้า
ชนแก้ว
เป้ง สวัสดีก่อนสวัสดีท่านผู้ชมก่อนลูกสวัสดีท่านผู้ชมครับสวัสดีก่อนลูกห้ามบ๊ายบายสวัสดี
สวัสดีครับ
เออสวัสดีก่อน
เว้ยตัวนี้ฮะ อ้าว
เขายังเดินอยู่นะทำงานอยู่นะนะ เลื่อนอีกแล้วขยายเลยเออ
เอาทำไมขยายไม่ได้เหรอ
เอาลูดสองนิ้วเลย
อ๋อเนี่ย
เออ
คูณสิบคูณสอง
ทำเป็นเลย อะไรอ่ะ ว้ายไม่ต้องแล้วฝาไม่เอาไม่เอาไม่เอา เออ
เอ้ากินน้ำได้เหรอ
โอ้ยฝานี่ฝา น้ำชาหรือเปล่าไม่รู้นี่
ถ้าเราขึ้นไปอยู่บนฟ้าแล้วเป็นยังไง ขึ้นไปอยู่บนฟ้าแบบของผม
ไปเดินถ่ายโน่นโน่นโอ้ยคอนเนอร์มาแล้วถ่ายคอนเนอร์หน่อยเร็ว คอนเนอร์ คอนเนอร์ครับคอนเนอร์
กันน้ำมันกลัว
คอนเนอร์
คอนเนอร์มันมืดอะ
เออมืดเพราะฉะนั้นต้องไปยืนถ่ายฝั่งโน้นถ่ายเข้ามาไง
ปรับแสงหน่อย ปรับแสงหน่อย
เพราะแสงมันนี่ไง
โอ้โห
แสงมันสะท้อนออก
โหโหโห
โอ้ยแสบตาเลยนะ ตากล้องนั้นไม่ไม่ดูเลยนะมืด
อุ้ยทำไม
นู่น มืด มันมืดเลย
ปรับแสงเยอะกันไป
เออ
แบบแบบมาสัก
ถึงสิบนาทียัง
ยังอ่ะ
นายนายมาเป็นอะไรอะ
มันถึงเจ็ดนาที
หมานายเป็นอะไรอะ
อ๋ออีกสามนาที ครับ
เมื่อเมื่อกี้เห็นขยับตัวขยับตัวน้อง
ใคร
หมา หมานาย
นู่นนู่นนู่นเดิน นี่ขยับนอนแล้วนอนอยู่นู่นเลย นอนอยู่ใต้โต๊ะแล้วโอลี่อะ
นี่มันเป็นอะไร เราให้อะ
โอลี่มันท้อง มันมีน้องไง
น้อง พี่น้อง
เออ ถ่ายแล้วเธอมอไซค์มาแล้ว ได้ยินเสียงมอไซค์มาแล้วถ่ายมอไซค์ด้วย ไปเดินออกไปดูเพื่อนไปถ่ายข้างหน้านะ
เดินไปไหนนะคะ
มีมาไหมอ่ะได้ยินเสียงมอไซค์เฉยๆจะตามนะ
นี่เก๋ ไม่มี
ไม่มีเลยเหรอ
แต่แต่แต่น้ำท่วม
โอ้
น้ำท่วมตัวอ่างเลย น้ำท่วม น้ำท่วม
เราจะดูปลาคนเลยแบบใกล้ๆ
ไซมอนไม่ใช่คอนเนอร์
ปากไซมอน คูณหนึ่งร้อย
ไซมอนเป็นพระเอกแล้วทีนี้ เป็นนางเอกไซมอนตัวเมียลืมไป
เฟรมอย่าเข้าไปบังสิ อ้าย
เราต้องฆ่าไข่มุกไปดู
โอ้เดี๋ยวแก้ล้มแตกล่ะ ห้ามห้ามจับปากแก้วลูก เพราะเราเดี๋ยวมันสกปรก
โอ้ย เฮ้ยทำไม
ครบ ครบสิบนาทียัง
อืมยัง ครบแล้ว
ครบแล้วก็กดหยุดแล้วก็ค่อยถ่ายใหม่